มา เป่า
เอาอีกเหรอ
ได้ ได้ ไอ้ เอ้ย
ทำอะไรอ่ะ
No, no.
เร็วแม็กซ์เวล
ไข่ เย้
ไม่มามีเอาไม้มาก่อนเอาไม้มาตีเด็กก่อน มามีบอกว่าอะไรไม่เล่นไม่เล่นน้ำกับแซมซั่นไม่เอา ยังยังเอาไม้มาก่อน
แม่
ไม้อยู่ไหนไปเอาไม้มาก่อน เดี๋ยวจะโดนนะ ก้านมะยมอยู่ไหน อันนี้จะเอาก้านมะยมมาตี
นี่ นี่ไง
ไหน
อือ
ไหนก้านมะยม
เนี่ย
จะเอาก้านมะยมมาตีเด็กเล่นน้ำ มันมีไปเด็ดมาใหม่ก่อน พี่แม็กเสร็จแน่ เอาก้านมะยมมาตีพี่แม็กก่อน เห็นไหมอันนี้อะไร อันนี้ไว้ทำอะไร อันนี้ไว้ทำอะไร ก้านมะยมใช่ไหม
ฮะ
ก้านมะยมไว้ตีเด็กดื้อใช่ไหมเอามือมา เอามือมาเดี๋ยวนี้ เอามือออกมา ตะกี้ทำอะไร ตะกี้พี่แม็กทำน้ำใส่แซมซั่นใช่ไหม ไม่ต้องเอามือไปซ่อนเอามือออกมาให้หมามีเดี๋ยวนี้ เอามือออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ Say sorry.
E.
You have to say sorry. เอามือออกมา Say sorry to Samson. Right, Samson. Samson. Samson, come here. See? Say sorry to Samson.
E.
Good boy.
Oi.
โอเคนะ Samson.
ยาเบา
เดี๋ยวมันมีไปเทใหม่
หืม
นั่งดีๆ เดี๋ยวตกพี่แม็ก อ่ะกินน้ำลูก
แม่
อะไร
แม่แม่ฟัง
อิ่มยัง มันมีจะได้เอาไปเก็บ
แม่แม่
เอาอะไรอีก
กัน
หืม
กัน
เอาผลไม้ไหม หรือจะเอาโยเกิร์ตอีกเหรอ
เกิด
เอาเกิร์ตอีกใช่ไหม
ไหม
เอาเกิร์ตอีกใช่ไหม
มา
หืมเห็นไหมว่ามันหกเลอะโต๊ะ
มา
อะไร
ไหม
ไม้อะไร
ไหม
เอาโยเกิร์ตเหรอ
เกิด
Are you sure?
ตัวยาเบิดตามามา
Yes. นี่ใช่ไหม
เมียว
เอาไหม
เมียว
เอาไหม
เมียว
แล้วเอาอะไรอ่ะ
จี
หนูจะเอาอะไรลูก Which one? This one?
เมีย
This one? This one? Which one you want?
อันนี้
This one? What?
อันนี้
This one? This one? Which one? This one?
One.
อ๋อโอเค อันนี้เรียกว่าชีส ไม่ใช่เรียกว่าเกิด โอเค
G.
Cheese. You say
M.
here. You have to say, can I have some cheese, please, mommy?
B. Mi.
Or can I have more cheese, please, mommy?
มาแม่แม่
ทำไงก่อน
ดา
Thank you.
กู
ไหนมืออีกข้างหนึ่งทำอย่างนี้สองมือ
กู
Good boy.
ไปโอปะ Yeah.
It is good. Yum yum. I say yummy. No, Samson.
Ma.
A little bit for Samson, okay? Just a little bit. Just a little bit, okay?
Ma.
อืม
Ow.
เอาไม้เรียวเหรอ เอาก้านมะยมใช่ไหม
Go.
เอาไหม เอาไหม
Go. Ma.
A
พี่แม็กทำอะไร
Nine.
ฮะ พี่แม็กแอบโยนลงให้สั้นเหรอ เหรอ พี่แม็กแอบโยนลงให้สั้นเหรอ
Ten.
ไม่เอาพอแล้วพี่แม็กกิน
Yeah. Yeah.
มามีตีดีกว่า มามีเอาไม้เรียวตีเด็กดื้อดีกว่า ไม่ต้องเอามือไปซ่อนเลย เอาไปไม่เหมือนที่คุยกันไว้ เธอบอกว่าเธอนั้นเลือกเขาแล้วไม่มีวันกลับมา อิ่มยัง จะได้ไปอาบน้ำ มามีเห็นนะ มามีเห็นนะพี่แม็ก พอแล้วไม่ให้สั้นๆกินแล้วนะ
หนำ
Enough. No more cheese.
ดี มา
อะไรอีก
เกิน
เกินอะไรเรา
เกิน มา
อืม
เกิน
What does that mean เกิน
กุน มิน มา มา
อะไรอีก
เน
หืม
โบ
นั่นไงเปล่าอยู่ข้างๆหนู
มา
อะไร
มา
อะไร
นม
นี่ไง
เด้
อันเก่ายังไม่หมดเลย หนูกินแต่นมอ่ะ หนูไม่กินซีเรียลไปด้วย
มา
หืม
นม ไข่
ถ้าเกิดพี่แม็กแชร์ให้แซมสันนี่มามีเก็บแล้วนะ
เก็บ
มามีเก็บไม่ให้กินแล้วถ้าพี่แม็กจะทำแบบนี้ อันนี้มันอาหารคนไม่ใช่อาหารของแซมสัน แซมสันมีอาหารของแซมสันอยู่แล้ว เดี๋ยวแซมสันจะอิ่มไม่กินข้าวรู้ไหม รู้ไหมครับ
เอล กับ
รู้ รู้เพราะฉะนั้นพี่แม็กก็กินคนเดียวไม่ต้องแชร์โอเค
เก๋
Good boy
ไก่
ไม่ใส่ no no no
เฮ้
มามีไม่ได้จะตีมามีแค่ถือมาไว้กำกับ กำกับถ้าพี่แม็กพูดไม่ฟัง มามีจะถือไว้อย่างนี้แหละ ไปกิน
แม่
อะไรอีก มีอะไรอีกครับ อิ่มแล้วใช่ไหม
No.
No no แล้วเล่นนี่ เนะเนะ
แม่
หืม
อีก
อีกอะไรในจานยังไม่หมดเลย
แม่ ไก่ไก่ ไก่
นะนะมามีบอกว่าอะไรมามีบอกว่าอะไรพี่แม็ก มามีบอกว่าอะไร no อิ่มแล้วคืออิ่มไม่ให้เล่นแล้วไม่ไม่ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้แซมสันกินเอามือมาเอามือมาโยนโยนของโยนของโยนของ โยนของโยนของ อยากโดนอีกไหม
อีก
เอาอีกเอามือมาเอามือมา มามีไม่ตลกดูหน้ามามีด้วยมามีไม่ตลก ไม่ต้องมาตลกกลบเกลื่อน
มา
ไม่ต้องมาเรียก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 
มา นี่ แม่ แม่ มา
อะไร
Go.
ข้าวอะไรตะกี้พี่แม็กกินไปกี่อย่างแล้ว หลังๆอิ่มแล้วยังไงให้แซมซั่น
Go.
เจสสิก้าไปโรงเรียนแล้วครับ
Hả?
เจสสิก้าไปโรงเรียนแล้ว
Hả? Dây.
ยายอาบน้ำ พี่แม็กจะไปอาบน้ำยัง
Nắm.
ไปไหม
Dog.
ไปอาบน้ำยัง
No.
ฮะ มันมีเก็บแก้วนะ
Yeah.
หื
Done. Done.
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายทุกคนก่อน
Ma.
บ๊ายบายก่อน
Bye.